เหล่าบลิ้งค์เตรียมสอย MAC X LISA Makeup Collection ที่ลิซ่าร่วม collab หลังจากที่แฟนๆ เฝ้ารอคอยมานานที่จะครอบครองเป็นเจ้าของคอลเลกชัน MAC X LISA ที่น้องลิซ่าและลลิษา มโนบาลร่วมออกไอเดีย collab กับแบรนด์เครื่องสำอาง MAC ในฐานะ Global Brand Ambassador ค่ะ ซึ่งคอลเลกชันพิเศษนี้เตรียมจัดจำหน่ายในวันพรุ่งนี้ 12 พฤศจิกายน และไม่ต้องกลัวว่าจะหาซื้อยากแต่อย่างใดค่ะ เพราะคอลเลกชันนี้เข้าไทยด้วยค่ะ โดยคอลเลกชันนี้ประกอบด้วย Eyeshadow Palette 12 เฉดสีแบบจุกๆสำหรับเอาไว้แต่งเติมเปลือกตาได้หลากหลายลุค และก็มีลิปสติกแบบจิ้มจุ่ม 4 เฉดสี พร้อมกับอายไลเนอร์เฉดสีดำ blush on และไฮไลท์มาใน packaging สีม่วง glitter วิบวับซึ่งดูสวยงามมากเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ หากสอยครบคอลเลกชันจะได้กระเป๋ามินิสไตล์คลาสมีสายโซ่สำหรับสะพายเก๋ๆอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ น้องลิซ่าก็ยังได้ให้สัมภาษณ์ถึงการได้เข้าร่วมงานสร้างสรรค์คอลเลกชันของตัวเองออกมาด้วย โดยน้องลิซ่าได้บอกว่ามันคือฝันที่เป็นจริง ตั้งแต่ที่ได้ทำหน้าที่ในฐานะ Global Brand Ambassador จนถึงการสร้างสรรค์คอลเลกชันของตัวเองกับ MAC ถือเป็นเกียรติมากที่เธอได้มีโอกาสนำเสนอไอเดียของตัวเอง จนกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ MACxL หรือ MAC X Lisa ค่ะ และสำหรับแรงบันดาลใจเบื้องหลังคอลเลกชันนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เธอชอบจริง ๆ ค่ะ เช่นสีที่ชอบ ดอกไม้ แมวที่รัก และอื่นๆจากทุกที่ทุกคนและทุกอย่างในชีวิต รวมถึงภาพยนตร์ที่ชอบด้วยค่ะ และสำหรับใครก็ตามที่ได้ใช้คอลเลกชันนี้ค่ะ เธอหวังว่าจะทำให้ทุกคนรู้สึกใกล้ชิดกับเธอจริงๆ ผ่านเมคอัพคอลเลกชันชุดนี้ค่ะ และสำหรับเครื่องสำอางที่น้องลิซ่าชอบที่สุด เธอบอกว่าเป็นเรื่องยากที่จะเลือก แต่ถ้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คงเป็นผลิตภัณฑ์ MAC Powder Kiss Lip ตัวแรกที่เธอใช้ทาริมฝีปากค่ะ เพราะมีสีที่หลากหลายทำให้เปลี่ยนลุคได้ง่ายตามอารมณ์ของวันนั้นๆ เรียกได้ว่าตั้งแต่มีข่าวออกมาแรกๆ เหล่าบลิงก็คงเตรียมเงินไว้พร้อมแล้วค่ะ ซึ่งแฟนๆ ก็สามารถหาซื้อคอลเลกชันนี้ได้ผ่านทั้งช่องทาง Sephora Online Sephora Shop ทุกสาขา และก็ maccosmetic.co.th และก็ช่องทาง Flagship Store ของแบรนด์ค่ะ และนี่ก็คือข่าวอัปเดตของน้องลิซ่าที่เรานำมาฝาก FC ทุกคนกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ